ก่อนชมคลิปขอฝากอยู่นิดนึง กดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย นะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนทำ Windows ลงแฟลชไดรฟ์กันง่ายๆนะครับ อันดับแรกให้เราเสียบแฟลชไดรฟ์ ไปที่คอมพิวเตอร์ <coughs> ทำการ format แฟลชไดรฟ์ก่อนนะครับ รอจนกว่าจะ format เสร็จ กดโอเคไปเลยครับ จากนั้นให้เราเข้าไปที่ตัวโปรแกรม Ultra iOS ถ้าขึ้นแบบนี้ก็กดตรงนี้นะครับตามผม แล้วเลือกที่ไฟล์ ที่เราเก็บ Windows ไว้ อยู่ไหนไหน ส่วนผม เป็น Windows 10 กด Open คลิกที่ Bootable เลือก Drive Disk Image แล้วเลือก แฟลชไดรฟ์ของเรา ส่วนของผมอยู่ไดรฟ์ F คลิกที่ไดรฟ์ กด Yes และรอจนกว่า Windows จะทำการเสร็จ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา ผมขอตัดคลิปเลยนะครับ จะได้เร็วๆ ก็ วิ่งจนเสร็จเลยนะครับ อีกแป๊บเดียว ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะฮะ จากนั้น กากบาทออกเลยครับ ก็เข้าไปดูใน ได My Computer เราก็จะเจอ ได Windows ของเรา ตามนี้ครับ ก็นำไปใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ ขอบคุณครับ